สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับตอนนี้ครับเป็นตอนพิเศษครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปซึ่งมันก็จะตอบคำถามทั้งในเรื่องของกล้องถ่ายรูปทั่วๆไปก็ได้ หรือจะเป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับผมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในรูปจากจอตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมโฟกัสไปที่จอเนาะแล้วเดี๋ยวผมทำแสงให้มืดลงอีกนิดนึงนะกันครับคุณผู้ชมจะเห็นแสงอยู่สองดวงใช่ไหมในเนี้ยมันมีแสงอยู่สองดวงที่ทำให้เรามองเห็นครับผมเวลาแสงโอ้ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไม่เห็นครับผมอ่ะมันมีแสงอยู่สองดวงครับที่ทำให้เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันมีแสงจากแหล่งกำเนิดไฟซึ่งเป็นหลอดไฟจริงๆกับแสงอีกดวงหนึ่งที่มีชื่อว่า โกส ครับผม โกส ที่แปลว่าผีเนี่ยแหละเพราะว่าเขาเรียกแสงตรงนี้ว่าแสงหลอกครับผมมันไม่ใช่แสงจริงมันมักจะปรากฏมาเวลาที่เราถ่ายรูปในเวลากลางคืนทั้งกล้องถ่ายรูปทั้งโทรศัพท์มือถือครับมันเกิดแสงสะท้อนขึ้นมาในตัวของเลนส์ครับผมอ่าเราดูเข้าไปเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกนิดนะฮะบางคนนึกไม่ออกครับผมว่าแสง ghost เป็นยังไงแสง ghost ก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่คือหลอดไฟฮะอันขวานี่คือหลอดไฟส่วนอันซ้ายนี่ครับคือ ghost ครับผมนั่นก็คือแสงที่มันหลอกมาเวลาเราถ่ายรูปในเวลากลางคืนครับทั้งกล้องถ่ายรูปและโทรศัพท์มือถือนะ เราถ่ายตามถนนเนี่ยหรือตามร้านค้าปรากฏว่ามันมีไฟอีกดวงหนึ่งปรากฏขึ้นมาจากอะไรครับหากเป็นกรณีกล้องถ่ายรูปนะฮะเท็ดดี้ก็จะบอกไว้เลยว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับเกิดจากคุณภาพของเลนส์ครับผมว่าคุณภาพของเลนส์นั้นดีหรือไม่ดียังไงก็ดูกันได้ที่ ghost ที่ แฟลร์ ตรงนี้แหละครับแต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้มากๆนั่นก็คือการใช้ฟิลเตอร์ครับผมโดยเฉพาะฟิลเตอร์ราคาถูกต่างๆครับนี่ฮะตอนนี้ที่ใส่อยู่ที่ติดอยู่ที่หน้าเลนส์ของเท็ดดี้ตอนนี้นะครับก็เป็นฟิลเตอร์ราคาถูกฮะราคาประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทหรือร้อยกว่าบาทครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงยี่ห้อของเขาแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวลองสังเกตนะครับว่าระหว่างการมีฟิลเตอร์กับไม่มีฟิลเตอร์เป็นยังไงตอนนี้คือถอดฟิลเตอร์ออกแล้วนะคุณผู้ชมจะพบว่าแสง ghost ที่อยู่ตรงเนี้ยมันหายไปแล้วเดี๋ยวผมเอาฟิลเตอร์เข้าไปครอบอีกทีนะลองดูนะครับพอครอบเข้าไปนะนี่ปั๊บนะฮะเราเห็นได้เลยว่ามันมีแสง ghost ตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะนี่แค่ขยับไปขยับมาให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะพอเราใส่เข้าไปที่บริเวณหน้าเลนส์ปุ๊บใส่ค้างไว้มันก็เกิดแสง ghost แบบนี้ครับผมอยากให้สังเกตและเปรียบเทียบนิดนะครับนี่คือฟิลเตอร์ครับราคาถูกฮะราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทที่ซื้อมาครับผมเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะกับฟิลเตอร์เราดูตัวดีๆเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวดูตัวไหนนะมีหลายตัวเลยอ่ะเอาตัวนี้อืม อ่าตัวนี้เป็น เอ่อ B บวก W ไม่รู้ออกชื่อออกเสียงชื่อเขาถูกหรือเปล่านะฮะตัวนี้นะฮะ B B บวก W ฮะเขาเรียก Black and White หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราจะลองครอบเจ้าตัวนี้นะครับขนาดนะมันใหญ่เกินไปมันใส่ไม่ได้หรอกแต่เราจะวางไว้หน้าเลนส์แล้วกันนะครับผมวางนี้ปุ๊บนะฮะเราก็จะพบว่ามันมีแสง ghost อยู่นะมันมีแสง ghost นะฮะตัวนี้ครับมันมีเกิดขึ้นแต่ว่าตัวแสงเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเหมือนตอนแรกครับคุณผู้ชมครับมันมีขนาดที่เล็กลงครับผมอ่ะลองเปรียบเทียบนะอันนี้คือตัวเดิมตัวแรกนะฮะที่เราทดสอบกันดูครับมันชัดเจนมากและมีขนาดใหญ่ หากว่าเราใช้ฟิลเตอร์ที่มีราคาสูงครับผมเราจะพบว่าตัว ghost เนี่ยมันมีขนาดที่เล็กลงแบบนี้ครับมันมีขนาดที่เล็กลงแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะทีนี้ลองเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูไหมลองเปรียบเทียบกันนี่แล้วกันนะฮะอันนี้เป็นฟิลเตอร์ของ Canon นะฟิลเตอร์แท้ของ Canon เลยเอาลองวางเข้าไปครับผมก็ไม่ได้ต่างจาก B บวก W เท่าไหร่นะครับนี่ฮะมีขนาดที่เล็กลงแต่ก็ชัดเจนครับผมปั๊บมาเอาลองดูอันไหนลองดูนี่ครับฟิลเตอร์ Tokina ครับผมวาง Tokina เข้าไปซิตรงนี้เอามีเหมือนกันฮะไม่ต่างกันครับผมอ่ะลองตัวไหนดีล่ะลองตัวนี้ครับผมเราตรงนี้เป็น Kenko ฮะ Kenko Real Pro ครับผมวางเข้าไปปั๊บฮะไม่ได้ต่างกันเลยครับกับตัวแพงๆฮะทีนี้เราลองมาดูตัวถูกๆมั้งสิมีตัวถูกๆตัวไหนมั่งเอาหาไม่เจออีกอ่ะอ๋อเดี๋ยวมีตัวแพงอีกตัวหนึ่งมีตัวแพงตัว เอ็กซ์ ซี ฮะตัวนี้ เอ็กซ์ ซี Pro ครับผมเอาลองวางซิเป็นยังไงบ้างไม่ต่างกันครับแต่ตัว เอ็กซ์ ซี นี่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเหมือนจะจางๆกว่าครับหากมาดูในส่วนของตัวที่มันถูกๆนะ เดี๋ยวหาตัวถูกๆนิดนึงตัวเดิมนี่แหละของมันถูกๆนี่แหละเอาวางไปเลยฮะคุณผู้ชมครับผมพอตัวเดิมที่มันถูกๆนะพอเราวางไปนะเราจะพบว่าตัว ghost เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากเลยครับแถมยังมีดวงฟงดวงไฟอะไรให้มาปรากฏให้เห็นอีกครับผมหลายๆคนนะฮะก็เลยมีคำถามกันว่านะผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะที่มักจะมีคำถามเรื่องนี้ประจำก็คือว่าการใส่รูปการการการใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเจ้าพวกนี้ไหมเจ้าพวก ฟิลเตอร์พวกนี้ครับมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการใช้ฟิลเตอร์กับการถ่ายรูปฮะเท่าที่ผมรู้นะครับผมเท่าที่ผมรู้ฮะโปรหลายๆคนก็จะใส่ฟิลเตอร์เช่นกันครับผมแต่แต่นะครับผมเวลาที่ต้องการถ่ายรูปจริงๆอ่ะเขาจะถอดฟิลเตอร์ตัวนี้ออกแล้วถามว่าเราใส่ไว้ทำไมอ่ะเขาบอกใส่ไว้กันฝุ่นกันอะไรการทำความสะอาดมันจะได้ง่ายขึ้นไม่ต้องกลัวอะไรมาตกกระทบไม่ต้องกลัวอะไรมากระแทกอะไรแบบนี้ซะเป็นส่วนมากครับผมเขาก็ใช้กันทีนี้ครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเลนส์ที่มันมีคุณภาพดีพอนะอย่างตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพในระดับแบบปานกลางนะฮะเป็นเลนส์ Panasonic ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับผมแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ ไม่ได้เลิศหรูครับไม่ได้เป็นเลนส์ที่เลิศหรูอะไรมากนักแต่หากว่าถอดฟิลเตอร์ออกแล้วเนี่ยด้วยการควบคุม แฟลร์ ต่างๆของเขานะฮะการควบคุม แฟลร์ การควบคุม ghost ของเขาต่างๆเนี่ยเพียงแค่ถอดฟิลเตอร์ออกนะฮะคุณผู้ชมครับผมเขาก็สามารถที่จะ control ghost ได้เนี่ยมองสิ ขนาดเราส่องไปตรงๆเลยนะเราส่องไปตรงๆที่แสงเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็ยังไม่ปรากฏตัว ghost ขึ้นมาเลยครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับผมแต่หากว่าการที่เกิดปรากฏไอ้เจ้าตัว ghost ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันก็เกิดเพราะว่าเราไปใส่ฟิลเตอร์มันนี่แหละครับผมแม้ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ราคาถูกราคาแพงเนี่ยมันก็จะเกิดได้เช่นกันบางทีก็เป็นแบบโดยเฉพาะเวลาองศาที่มันได้นะบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยใส่ดีไหมพี่ใส่ดีไหมเท็ดดี้บอกได้ตรงนี้เลยครับผมว่าควรใส่นะฮะควรมีใส่แต่ว่าในขณะที่เวลาถ่ายเนี่ยจะใส่ไหมคุณผู้ชมลองพิจารณาดูครับเวลากลางวันแสงที่ใช้เวลากลางคืนต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องเอามาพิจารณาเช่นกันหมดเลยนะแต่หากคุณผู้ชมใส่เพียงแค่ขำๆนะ อ่าถ่ายแค่ขำๆนะถ่ายเล่นถ่ายดูอะไรกันเฉยๆเนี่ยแบบเฮ้ยใส่ฟิลเตอร์ป้องกันฝุ่นเข้าป้องกันการเกิดรอยที่หน้าเลนส์ป้องกันอะไรมากระแทกหน้าเลนส์เป็นรอยขายต่อเสียราคาการใช้ฟิลเตอร์เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่หากว่าต้องการถ่ายอะไรที่มันซีเรียสนะหลายๆคนอย่างที่บอกนะฮะเขาก็จะเลือกการถอดฟิลเตอร์ออกในการที่จะใช้งานนะฮะเท็ดดี้เองก็มีฟิลเตอร์ดีๆหลายตัวนะมีเนี่ยอย่างนี้ก็ตัวธรรมดาเนาะมีตัว HOYA Pro Pro หนึ่งดิจิตอลนะฮะตัวนี้ครับผม เอ็ม ซี ฮะตัวนี้ก็เกือบพันมั้งตัวนี้ตัวนี้ก็เออทุกเนี้ยตระกูลเนี้ยจะจะขนาดใหญ่จะหน้าพันพันต้นๆส่วนเจ้าตัวนี้นะฮะตัว เอ็กซ์ ซี Pro ตัวนี้น่าจะพันเจ็ดพันแปดนั่นแหละซื้อมาตัวนี้ครับผมหน้าหกสิบเจ็ด เจ้าตัวนี้ฮะ Kenko Real Pro ครับผม Real Pro นี่เคยได้ยินใน pantip เขาคุยกันทีหนึ่งว่าเฮ้ยไม่เกิด ghost บ่อยเหมือนกันนะแต่ว่าผมเองก็ไม่ไม่มีโอกาสได้ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้มากนักนะฮะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นฟิลเตอร์ขนาดหกสิบสองมมแล้วตอนนี้เลนส์ขนาดหกสิบสองมมผมไม่มีละก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาใส่ตัวไหนแต่ก็เก็บไว้ตอนขายเลนส์ไปก็ไม่ได้ให้ไปด้วยครับผมตัวนี้ก็เป็นของ Tokina ฮะที่ดูฮะ Tokina เอ ที เอ็กซ์ เอ็ม ซี Protector ฮะเจ็ดสิบเจ็ดมมครับผมปกติเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีครับขายเลนส์มือสองไปไม่ค่อยจะให้ฟิลเตอร์เข้าไปด้วยขี้เกียจตามหาซื้อใหม่ B บวก W นะครับผมผมก็ไม่เคยอ่านชื่อเขาถูกหรอกไม่รู้เขาอ่านแบบนี้หรือเปล่าเจ้าตัวนี้ฮะ Made in Germany นะครับผมตัวอื่นใน Made in China Made in Japan นะตัวนี้เป็นรุ่น F Pro ครับผมแต่ก็อย่างที่เห็นนะนะว่าเมื่อกี้เราทดสอบไปก็มี Ghost พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ถึงขนาดว่าหายไปซะทีเดียวแต่ค่อนข้างจางฮะมี Ghost ที่ค่อนข้างจางและขนาดที่ค่อนข้างเล็กครับผมคุณผู้ชมฮะสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวแตะเข้าไปอีกนิดนึงนะอ่ะ ดูไปอีกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆอ่ะมีไหมอ่ะดูนะดูนะมันมีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะการใช้ฟิลเตอร์ดีๆนะมันก็มี ghost อยู่เหมือนกันนะมี ghost มี แฟลร์ เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีน้อยครับคุณผู้ชมครับผมอย่างตัวนี้อ่ะตัวสุดท้ายในมือนี่เป็นอะไรเนี่ยที่อยู่ในมือนี่เป็น Canon ฮะ Canon แท้ๆเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้ฮะ Canon แท้ครับผมหกสิบเจ็ดมม Protect ครับผม Made in Japan ฮะก็มี ghost ขึ้นมาเช่นกันครับผมก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการจะใช้ฟิลเตอร์หรือไม่ใช้ฟิลเตอร์นะฮะคุณผู้ชมเลือกเอาตามสะดวกเลยครับผมว่าอยากจะใช้หรือไม่ใช้แต่ไม่ว่าจะเป็นเวลาใช้หรือไม่ใช้เนี่ยก็แนะนำให้ติดหน้าเลนส์ไว้ครับผมแปลว่าจะมีฝาปิดแล้วนะบางทีมันก็หลุดกระเด็นหายไปได้เหมือนกันเนี่ยการมีฟิลเตอร์ใส่ไว้มันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของฝุ่นต่างๆครับผมการกระแทกเกิดรอยต่างๆครับมักจะเกิดจากการที่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แล้วก็สะพายกล้องหรือใช้งานกล้องไปด้วยก็จะไปกระทบกระแทกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งขูดขีดมาหน้าเลนส์เป็นรอยขายต่อก็เสียราคาครับผมหลายๆคนกังวลมากก็เอาอย่างเท็ดดี้ว่านี่ก็ได้ครับเวลาใช้ก็ถอดออกซะเวลาไม่ได้ใช้ก็ใส่ไว้เพื่อเป็นการป้องกันครับผมอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ทำให้ได้คุณภาพสูงสุดในการถ่ายรูปจากคุณภาพของเลนส์ ล้วนๆเลยนะครับ ไม่ต้องมากังวลให้กด ghost เกิด แฟลร์ อะไร ยกเว้นว่าต้องการให้มันเกิด แฟลร์ จริงๆ ช่างภาพบางคนก็ต้องการให้มันเกิด แฟลร์ ในรูปภาพเขาก็มีวิธีเทคนิคในการใช้งานครับ แต่สำหรับเราทั่วๆไปที่อยู่ในรูปแบบการใช้งานทั่วๆไปครับผมก็อย่างที่เท็ดดี้แนะนำมาแหละ มีไว้ใช้น่ะดีแล้วครับ ส่วนเวลาต้องการคุณภาพสูงสุดก็ค่อยถอดออกมาก็ใช้งานได้ดีครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ย มีกล้องถ่ายรูปเนี่ยควรจะใช้ฟิลเตอร์ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับมันก็ไปเกี่ยวเนื่องกับโทรศัพท์มือถือด้วยเช่นกันครับผม โทรศัพท์มือถือที่มีการเคลือบหน้าเลนส์ไว้ดีๆครับผมก็จะลดการเกิด ghost เกิด แฟลร์ นี้ไปได้ด้วย แต่หากโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องที่เขาเคลือบไว้ไม่ดีเออมีแค่พอใช้อาจจะเป็นรุ่นประหยัดประหยัดหน่อย ก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่อง ghost เรื่อง แฟลร์ ได้ง่ายเช่นกันครับผมเอาเป็นว่าหวังว่าคุณมีประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างครับ คลิปนี้ในการตัดสินใจครับผมเมื่อกี้ก็ลองแล้วตั้งแต่ราคาไม่ถึงร้อยไปจนราคา น่าจะมีตัวหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนั่นแหละ มันก็ได้ผลอย่างที่เห็นขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการผลิตวิธีการเคลือบหน้าเลนส์ของเขาครับผมเราจะเห็นความแตกต่างจากการใช้งานได้เต็มที่เลยครับเนี่ยอย่างเวลาเราสะท้อนแสงให้เห็นนะ อย่างตัวเนี้ยตัวถูกๆเนี่ยเวลาเราสะท้อนแสงให้เห็นนะเราจะพบเลยว่าเฮ้ยมันเป็นแค่แสงขาวๆเลยไม่ได้มีอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะขาวๆนะครับเป็นตัวแพงๆนะครับเนี่ยตัวแพงๆเนี่ยเขาเคลือบไว้เนี่ยเราสะท้อนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีการเคลือบเกิดขึ้นนะเหมือนเวลาเราดูพวกเลนส์ multi-coat กับเลนส์จากร้าน ยี่สิบ บาทเลนส์ธรรมดาเนี่ยเราจะรู้เออว่ามันมีความแตกต่างนะเนี่ยครับผมเนี่ยมันก็มีความแตกต่างให้ให้เราสังเกตนะ เวลาที่เราจะเลือกใช้ฟิลเตอร์ก็เลือกใช้ตามกำลังทรัพย์ที่มีครับจ่ายได้สูงสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ